ค่ะ เราได้ เริ่มจาก เอ่อ อันนี้คือกลีบ เราจะทำกลีบ B นะคะ เราเริ่มจาก ถักกลีบ A ขึ้นมาก่อน กลีบ A จะจบด้วย แปด เอ็กซ์ V แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ V คูณ คูณ สี่ ใช่ไหมคะ แล้วจบมาด้วย เจ็ด เอ็กซ์ ทีนี้ แถวต่อไปของกลีบ B เราจะขึ้นด้วย X สิบ ครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้ว สิบ ต่อไปเราก็จะทำ V นะคะ V ตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็จะทำ สี่ T คือ T สี่ ครั้งอะนะคะ สี่หลัก ก็คือ พันหัวเข็ม ปักลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมดึงขึ้น ดึงผ่านหมดเลย ทำสี่หลักนะคะ สอง สาม สี่ แล้ว V หลักถัดไป ทำ สี่ T แล้วก็ V นี่คูณสาม เอ้ย สี่ครั้งนะคะ สี่ครั้งเราทำเป็นหนึ่งแล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วทำ V เป็นชุดที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ในชุดที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดที่สี่ แล้วจบด้วย V V X นะคะ ถัก X ลงในช่องเดียวกันสองครั้ง แล้วก็ถัก สิบ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้อย่างนี้ แล้วเราก็จะทำ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกลีบ A ก็ถักไป สามครั้งสิ ทำไมนะ สอง สาม แล้วก็ถักโซ่สอง พลิกกลับ ทำทีไปสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สอง พลิกกลับ ทำทีอีกสี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่หนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ กลีบ B เหมือนเดิม ดึง ให้มันชิดกัน แล้วก็ตัดไหมออก ก็คือกลีบ B เราจะเริ่มจากกลีบ A ถัก A ให้มันให้เสร็จซะก่อน แล้วก็มาขึ้นแถวเป็นกลีบ B นะคะ แถวสุดท้าย ส่วนกลีบ A ก็ไปไล่ดูนะคะ ลง ลงไว้ให้แล้วนะคะ ก็ไปไล่ดูใน channel นี้ได้เลยนะคะ กลีบ B ค่ะ ทำทั้งหมด สาม อันเหมือนกันนะคะ สามกลีบเนาะ แล้วเดี๋ยวกลีบ C เรามาดูอีกทีค่ะ